คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับแต่วันนั้นนะ่ะห้างไฟไหม้เว้ยพอผมหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละบันไดแม่งหายไปเลยเว้ยโอ้ยโ,โดนไฟไหม้หมดเลยอะ่ะเปลา่าบันไดหนีไฟเฮ้ยเพื่อนตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะเริ่มเย็นแล้วจิงดิทำไมที่ชลบุลีพิ่งจะบ่ายสอง,องอไงกูหมายถึงอากาศไอสัตว์เอาละนักเรียนถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียนเอา้าแล้วทำไมไม่กู้กสิกรน,นะฮะ มีเงิน100บาทให้มึงยืมไป50จะเหลือเท่าไหร่เหลือ5 0าสิบเพิษเหลือ100เอา้ายเาทำไมอ่ะเพราะกูไม่ให้ยืมเอาไปเอาไมเอาไมีเงินร้อยบาทให้มึงยืมไป50จะเหลือเท่าไหร่เหลือ1 0 0รอยเท่าเดิมพิษเหลือ50เพราะกูให้ยืมแต่กูไม่เอาเอองั้นถูกป้ากาแฟแก้วหนึ่งดิจ้าได้แล้วจ้ะเฮ้ยป้ากาแฟอะไรเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งหยากใยเกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยอ้ยกาแฟโบราณจ้ะลูกเฮ้ย เมื่อเช้าเว้ยเดินไปเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์ทำไมวะไฟช็อตเหรอเจอพักสัตว์โอ้ยเจ็บหัวเอ้ยเป็นไรผมยิกคุณขับรถผิดกฎนะครับผิดยังไงครับคุณตำรวจขับเร็วเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่ผมยังขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับอ๋องั้นขอโทษด้วยครับไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะไปสมัครงานเว้ยนัดเขาไว้8โมงแต่ไปถึงนะเว้ยต้องกลับมาเนี่ยอ้าวทำไมอ่ะก็หน้าประตูอะไม่เขิดว่าเลื่อนนะดิ่องง วันนี้มีการแข่งขันด้วยนะเว้ยเฮ้ยจริงดิไหนวะไม่เห็นมีไก่สักตัวเลยไก่พอกูไปซื้อสีทาบ้านมาใหม่เว้ยเป็นไงม้างอะ่ะเจ๋งมากเลยเว้ยมาทํากันบ้านด้วยตัวเองฮะอะไรมันไม่ลอกลอกพอวันก่อนครับทำไมครับ ขับรถอยู่ดีๆยางม่นรั่วร้านปะยางข้างทางก็มีนี่ครับโอ้ยกูไม่รอหรอกปะยางเฮียเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงคือวันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับโจะโจะจัดมาการละครหนึ่งนานมาแล้วมีต้นโออิชิเพียวริคุยูนิฟอิชิตันอาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่งจบแล้วนิทานเชีย่ยอะไรของมึงเนี่ยนิทานชาดกไอ้เฮียไอ้สักอะไรก็ด่ามึงไงอ๋อไอ้เสือ้อไอก้กาง,งเกงไอ้กางเกงไงอะไรก็ด่ามึงไงด่ายังไง กูด่าเป็นชุดเมื่อวานครับไปหาสมุดที่ห้องอังกฤษแล้วไงต่อฮะอาจารย์ฝรั่งถามว่า what are you doing here แล้วมึงตอบเขาไปว่าไงวะผมตอบไปว่าโอเชียนนะครับฮะอะไรของมึงก็โอเชียนแปลว่ามาหาสมุทรไงถ้าพ่อแม่มึงจมน้ําอยู่อ่ะมึงช่วยได้คนเดียวอ่ะมึงจะช่วยใครช่วยแม่ดิชัดเลยทําไมวะพ่องตายในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าทํใไมผมถึงอ้วนทําไมฮะเพราะผมใช้ซันซิ ใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นใน7วันวันก่อนครับทาไมครับแฟนผมตอนอาบน้ํานี่ดูไม่ได้เลยครับทําไมเหรอครับหุนไม่ดีมันเป็นประตูครับสวัสดีครับช่างวันนี้ผมเอาคอมมาเพิ่มแรมมาครับจะเพิ่มจากเท่าไหร่ดีครับเพิ่มจากแรม11ค่ํามเป็นแรม15ค่ําคมาครับคิดเท่าไหร่ครับพี่อื้มเพิ่มสฝามืดเลยนะครับเนี่ยด่ายีนว่ามึงเป็นลูกครึ่งสัญชาติอะไรเอ๋อพ่อกูเป็นแขกอืแล้วแม่มึงไงแม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ วันก่อนเว้ยกูเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าหยิบเสื้อเลยต้องยืนรอหน้าตู้ตั้งนานแปลกจังเกิดอะไรขึ้นหรอครับกูเจอชุดนอนเลยไม่กล้าปลุกเกรงใจสักอาจารย์หนูครับผมมาสักยันครับเออจะสักรูปอะไรดีละ่ะรูปปลาผู้ชายครับอืมเป็นไงว่าปลาผู้ชายก็ปลาคราฟไงครับมีแต่ปลาตีเนี่ยเอาไปแดกก่อนนะ พ่อครับมีคนบอกว่าบ้านเรามีผีเฮ้ยบิบีหรอกพ่ออยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยเห็นเลยก็คนใช้มาบอกผมเมื่อตกี้ครับงั้นเก็บของเถอะลูกบ้านเราไม่มีคนใช้นะลูกเมื่อวานนะครับธนาคารมากว่าจะไปขอกู้เงินทาธุรกิจซะหน่อยเจอไล่ไปอาบแดดเฉยเลยครับธนาคารที่ไหนครับเนี่ยแปลกมากเลยเนี่ยใช่ครับแปลกจริงอะไรจริงแม่งเขาบอกว่าต้องการคนคล้ำอ่ะครับกูง,งงเลยอนะ นักเรียนนักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้างโอ้ยสบายครับอาจารย์ผมเคยเรียนมาหลายภาษาอยู่ไหนลองซับภาษาสิทุกพิษทุกพิษทุกพิษเดียเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเองเนี่ยภาษาเช็คครับอืมมีภาษาอื่นอีกไหมเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด,ปดอันนี้ภาษาอะไรภาษาสวิสครับดีมากมารับไปเต็มเลยนักเรียนคะแนนนะครับตีมคุณนี่แหละ